อืม
เจ้าของเขารู้นี่ว่าใคร
มาคนเดียวบุกเดี่ยวด้วย
คนเดียวเป็นลูกค้าเลยพี่เป็นลูกค้าที่ไหนมา
อ้าว ลูกค้าเราอีก พูดคุยกัน ส่งเงินให้แล้วใช่ไหม
ใช่ ดีฝากเงินพอดีอะพี่
อือฮึ
ไม่งั้นแล้วก็
แล้วสรุปได้ตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ
3,000 กว่าบาท4,000พี่ไม่เกิน4,000
ประมาณ3,000 ถึง 4,000 บาท โอเค นุ่มนวลจัง อืม
แค่นั้นแหละเนียนจัด เอากระเป๋ากลับบ้านพักพี่ไง เออ เอ้า เนี่ยอะไรวะ
มันเป็นไง
เป็นยังไง
เมื่อวานตอนกี่โมง
ตอนกี่โมงอ่ะ
ช่วงบ่ายโมงบ่าย 2:50
อ่าพฤติกรรมคนร้ายเป็นไง
บ่าย 30
บ่าย 2:50
30 นาทีบ่าย 30 นาทีหรือประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งอ่ะ
ที่เขาว่าอ๋อช่วงบ่าย 2:50ครับที่ว่าเข้ามา
ที่อ๋อ ภูวดลใช่ปะ
ชื่อผมอะเหรอผมชื่อภูวนนท์ครับ
ภูวนนท์อ่ะ
ครับ
เป็นไงพฤติกรรมของคนร้ายเป็นไงครับมาถึงเขาบอกไง
คือทำตัวเหมือนลูกค้าเลยครับว่าเขาเป็นลูกค้า
เขาเป็นลูกค้าเราด้วย
ใช่
อ๋อแล้วเป็นไงยังไงต่อ
เขาก็ลงจากรถแล้วเปิดประตูเข้ามาแล้วก็เดินดิ่งมาตรงข้างหน้าแล้วก็วางกระเป๋าผ้า
วางกระเป๋าผ้า
ใช่
แล้วมีอะไรติดมือมาไหม
ก็เป็นอาวุธปืนนะครับ
อาวุธปืน
ใช่
เขาบอกไงไหมก่อนที่เขาจะเอาทรัพย์เนี่ยเขาบอกไง
เขาไม่ได้บอกอะไรเขาแค่เอากระเป๋าผ้ามาวางแล้วก็บอกว่าหยิบเงินใส่กระเป๋าให้หน่อย
อืมสุภาพเรียบร้อยเลย
แต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้หยิบนะ
อ๋อ
เขายังไม่ได้เห็นปืน
ครับ
พอเห็นปืนแล้วเหมือนเขาเอามือกุมปืนนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมนะ
ครับ
จนเขาหันมาจี้อีกทีนึงก็เลยหยิบไปให้
ครับ
พอบางระจันครับ
ทำงานเร็วไหม
ทำงานรวดเร็วครับ สามารถจับคนร้ายได้ภายใน2 ชั่วโมง
ต้องถามเจ้าตัวเขาเนาะก็จะได้ทราบว่าหนีไปทางถนนเลียบ แม่น้ำน้อยทางทิศตะวันออก
แล้วทำไมตำรวจรู้ไวจังทำไมจับตัวไว้ได้ไว
ฝ่ายเราก็ร่วมกับฝ่าย สารฝ่ายสืบสวน ช่วยติดตามตัวคนร้าย จากคำบอกเล่าว่า คนร้ายน่าจะเป็นลูกค้าเก่า
อ๋อ
ก็เลยนำประวัติการขอกู้ยืมเงินไปติดตามตัวที่บ้าน
หันหัวรถแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว ข้างหน้านี่เลย ถอยลง
ถอยหลังนิดนึง คล่อมรถคล่อมรถ
ขี่มาดูก่อนนี้นะ
อ่ะโอเค จากนั้น
เอานี้ไว้ตรงไหน เอานี้ไว้ตรงไหน พกมายังไงพกมายังไง
ใส่ไปยัง ใส่ไปยัง
คือตอนนั้น ชักปืนออกยัง
เหน็บปืนยังไง โอเคแล้วถุงถือแบบไหน
ข้างในหรือข้างนอก
ถุงถือแบบนี้
อ่ะโอเคผลักประตูครับโอเค
พี่จะยืดถ่าย
ได้แล้วครับขับไป ยาวเอาใหม่เอาใหม่วางใหม่
แล้วจับปืนแบบนี้
ทำท่า
ถืออย่างนี้เลยเหรอ
จี้
โอเค
ทำท่าจี้ดิจี้ไป มองกล้องทำท่ามาแล้วนะ อ่ะน้องเปิดลิ้นชักหยิบสักใบหนึ่งก็ได้ ยกให้เห็นดิให้เห็น ยกสูงขึ้น แบบนี้
อ๋อใส่แบบนี้เลยนะ
อ่ะโอเค
เอาปืนเหน็บเลยไหม
หยิบถุง
หยิบถุง
ไปหยิบถุงหยิบถุง 1 2 3ไปที่รถ
แล้วปืนทำไงปืนอ่ะ
เก็บ
ปืนเก็บ เก็บเก็บอ่ะ
มีอะไรจะบอกไหม มีอะไรจะบอกไหมทำไมถึงก่อเหตุอ่ะ ก่อเหตุทำไมอ่ะ เพราะอะไร
คนร้ายก็คือ ตั้งใจที่จะก่อเหตุนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปหาซื้อปืนของเล่น
อืม
มาแล้วก็ทีนี้ก็ดูว่าเห็นว่าทางเนี้ยตัวผู้เสียหายอยู่คนเดียวขี่รถผ่านมาดูก่อนเห็นผู้เสียหายอยู่คนเดียวหลังจากนั้นเนี่ยจึงได้ตัดสินใจก่อเหตุโดยใช้อาวุธปืนปลอมเนี่ยข่มขู่นะครับจนกระทั่งตัวผู้เสียหายเนี่ยมอบเงินให้หลังจากนั้นพอได้เงินแล้วคนร้ายก็ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป เมื่อทางเจ้าที่ตำรวจรับแจ้งจึงได้รีบทำการสืบสวนแล้วก็ออกติดตามจับกุมสามารถจับกุมตัวคนร้ายได้นะครับ
อืม
พร้อมของกลางแล้วก็ได้เงินคืนบางส่วนอีกส่วนหนึ่งคนร้ายได้เอาไปใช้แล้วนะครับ
ครับครับ
ก็ทีนี้ไอ้เงินส่วนที่คนร้ายนำไปใช้เนี่ยพอดีทางญาติคนร้ายเนี่ยอยากจะขอชดใช้คืนให้ในวันนี้เนี่ยเขาเลยติดตามมาเพื่อที่จะนำเงินมามอบให้ผู้เสียหายคืนครับ
ครับแรงจูงใจที่เขาบอกว่าไงครับ
ก็คือเขาบอกเขาไม่มีเงินใช้เขาต้องการใช้เงินก็เลยตัดสินใจแบบนี้นะครับก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่
อ่า อ่า ตั้งข้อหาว่าไงครับ
ชิงทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะครับ
อันนี้ได้ตังค์คืนครบแล้วนะ
ว่า ได้รับเงินคืนครบเรียบร้อยแล้ว